สวัสดีครับ จากช่องกลิ่นโคลน channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ พันธุ์แปซิฟิก789 อันนี้เป็นแปลงที่ผมปลูกเองนะครับ แปลงนี้ 19 ไร่ครับ ก็ใช้ วิธีการปลูกแบบระบบ น้ำราดครับ สูบน้ำราด ผมปลูกหน้าฝนพอดีครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ต้องสูบน้ำราดเลยครับ ก็คือรอฝนตกมาอย่างเดียวครับ ฝนตกมา ก็ ใส่ปุ๋ย ไป2รอบแล้วครับ ถ้านับรองพื้นด้วยก็3รอบ นี่นะครับ ลักษณะแปลงหรือว่าร่องเนี่ยก็จะเป็น ใน1ร่องเนี่ยก็จะมีแถวคู่ไปนะครับ บนร่องนะครับจะมีข้าวโพดแถวคู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดแบบร่องคู่ นี่ฉีดยาคุมไปแล้วนะครับ ยาคุมยาฆ่า เนี่ยอย่างในภาพนี้ก็อายุประมาณสัก 15 วันครับ 15-20 วัน ที่ผมถ่ายไว้นะครับ ข้าวโพดเนี่ยถ้าได้ฝนนี่โตเร็วมากนะครับ อย่างภาพนี้เนี่ย ไปใส่ปุ๋ยรอบที่2ก็คือ 30 วันเนี่ยครับ นี่ตอนนี้เลย ตอนนี้ช่วงนี้เพิ่งไปใส่ปุ๋ยประมาณ 30 วัน ผมจะเน้นใส่ตั้งแต่ แรกๆเลยครับ ก็คือจะไม่ไปใส่ตอน 40-50 วัน ตอน 40 วันเนี่ยข้าวโพดเขาแตก ออกยอดออกเริ่มออกฝักแล้วมันก็ 40 ประมาณ 50 วันนะครับ ก็คือ ไม่ทันครับผมก็เลยเริ่มใส่ตั้งแต่ประมาณ 30 กว่าวันเนี่ยผมใส่ครั้งที่3แล้วล่ะ ครั้งแรกคือรองพื้น ครั้งที่2คือประมาณ 20 วัน ไม่ถึง 20 วันด้วยซ้ำ แล้วครั้งที่3ผมใส่ประมาณ 30 วัน หรือว่าอาจจะ 30 วันนิดๆ ประมาณนั้น นี่ครับ เห็นไหมครับ ข้าวโพด ใส่ตอน 30 วันก็จะ ต้นสูงใหญ่ครับ แข็งแรง นี่ครับ ก็จะมี โรคบ้างนิดๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นไม่เยอะผมก็ไม่ได้ฉีดอะไรมากมาย แต่อย่างยาหนอนเนี่ยผมฉีดบอกเลยครับ ผมฉีดไปทั้งหมด 4 ครั้ง โดยจะนิยมใช้โดรนฉีดนะครับ เพราะว่าอะไร อย่างถ้าใช้คนฉีดก็ได้ครับ แต่ มันจะเวลาเราเดินไปเนี่ย มันก็จะยาก็จะลอยไปกับ ไปข้างหน้ามากกว่า จะไม่ค่อยลง ไปตรงไส้ตรงยอดตรงข้าวโพดเลย แต่ถ้าเกิดใช้โดรนฉีดเนี่ย เขาจะทิ่มลงไป มันทำให้แบบมันลงเข้าไปในไส้ แล้วก็ฉีดไม่กี่ครั้งก็อยู่ แต่ที่ผมฉีดต้องฉีดเยอะขนาดนี้ก็คือแบบ ข้าวโพดผมค่อนข้างจะถี่นิดนึง โดยใช้เมล็ดหยอดประมาณ 4.5 กิโลต่อไร่ครับ แต่ผมใส่ปุ๋ยถึงครับ อันนี้ครับมันถึงงาม เห็นไหมครับ ได้ฝนดีก็ งามเลยครับ เนี่ยในภาพตอนนี้ยังประมาณ 30 วันอยู่นะครับ นี่ ถ้าเดินไปในกลางแปลงเนี่ยก็ ปั่นคอบางบิ้งก็ ท่วมหัวไปแล้ว ประมาณนั้น ตอนนี้นะครับ ตอน 30 วัน <coughs> ก็ประมาณนี้ครับ อย่างภาพนี้ ตอนนี้ก็ 45 วันครับ 45 วันแล้วนะครับ ก็เริ่มออกดอกแล้ว นี่ครับ แต่ว่ายังออกไม่หมดนะครับ เดี๋ยวถ้าไงผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะระยะ แล้วสุดท้ายว่า ผลผลิตเก็บเกี่ยวแล้วได้ไร่ละกี่ตันได้ไร่ละเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ สุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ